ชีวิตฉันในวัย 69 ปีกลับเปลี่ยนไปเหมือนแผ่นเสียงเก่าที่เล่าเพลงใหม่ที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน สวัสดีค่ะฉันชื่อออนอายุ 69 ปี ฉันอาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กๆที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีชีวิตฉันเหมือนแผ่นเสียงเก่าที่วนซ้ำซากหลังจาก3 ปีที่สามีของฉัน วิทยา ได้จากไปความเงียบในบ้านกลายเป็นสิ่งที่จับต้องได้กลิ่นของขนมแอปเปิลและบุหรี่แพงๆที่เคยลอยอบอวลในบ้านเราแทบไม่มีอีกแล้วบ้านหลังนี้เหมือนสุสานของความทรงจำผู้คนพูดว่าเวลาจะช่วยเยียวยาออนเองแต่ความว่างเปล่าภายในใจฉันกลับเพิ่มขึ้นเหมือนน้ำค้างแข็งที่จับตัวบนหน้าต่างในคืนเดือนมกราคม วันเสาร์นั้นความโดดเดี่ยวกลายเป็นสิ่งที่ทนไม่ไหวฉันเดินไปที่โต๊ะเครื่องแป้งเก่าแก่ที่มีมือจับทองเหลืองหนักๆมือที่ยังคงเรียวสวยของฉันเอื้อมไปหยิบขวดน้ำหอมฝรั่งเศสที่ฉันรักมาตลอด ฉันเชื่อว่าผู้หญิงต้องดูดีแม้แต่จะมีผู้ชมเพียงแค่ความเงียบในบ้านฉันสวมชุดเดรสผ้าไหมสีเขียวมรกตเข้มที่ช่วยเน้นโค้งเว้าของร่างกายที่ยังคงสง่างามผ้าหนาๆที่สัมผัสผิวทำให้ฉันรู้สึกสั่นสะท้านอย่างนุ่มนวลสบายเหมือนถูกโอบกอดฉันสวมถุงน่องบางสีเทาหม่นและรองเท้าส้นสูงหนังกลับที่ฉันชื่นชอบพอรัดสายรองเท้าเสร็จฉันจ้องมองผ้าสะทอ อ้อนของตัวเองในกระจกและคิดว่าฉันต้องการลมหายใจมีชีวิตชีวาในบ้านนี้ ฉันตัดสินใจออกไปยังสถานสงเคราะห์สัตว์ในอำเภอใกล้เคียงบรรยากาศที่นั่นเต็มไปด้วยกลิ่นของความหวังและความเหงาและที่นั่นเองฉันได้พบกับเจ้าส้มแมวตัวใหญ่สีส้มดวงตาสีทองเหมือนน้ำผึ้งเข้มข้นมันมองฉันเหมือนอ่านประวัติชีวิตฉันยังเห็นสุนัขตัวใหญ่ชื่อเจ้ากราเป็นพันธุ์ผสมระหว่างเยอรมันเชฟเฟิร์ดและลาบราดอร์ขนของมันเงางามดวงตาของมันเต็มไปด้วยความเศร้าและความอ่อนโยนมากจนฉันแทบหายใจไม่ออก เมื่อฉันเข้าไปใกล้กรงเจ้ากราไม่เห่ามันวางหัวบนอุ้งเท้าและจ้องมองรองเท้าของฉันก่อนจะเงยหน้าขึ้นมามองฉันดวงตาของมันเหมือนมีไฟฟ้าสถิตผ่านระหว่างเราฉันจึงตัดสินใจกลับบ้านพร้อมกับพวกเขาสองตัว คืนวันนั้นแสงไฟจากเตาผิงอุ่นๆส่องลงบนห้องนั่งเล่นฉันเปลี่ยนชุดเป็นชุดนอนลูกไม้บางเบาที่สวมใส่เหมือนผิวหนังที่สองเจ้าส้มปีนขึ้นไปนั่งบนชั้นวางของเหนือเตาผิงส่วนเจ้ากระนอนขดตัวอยู่ที่เท้าฉันฉันรู้สึกถึงความอบอุ่นของมันที่กระตุ้นให้ใจเต้นแรงเมื่อมันหายใจร้อนสัมผัสที่ข้อเท้าของฉันที่ไม่มีถุงน่องฉันสะดุ้งเล็กน้อยเจ้ากราหันมามองดวงตาของมันเปล่งประกายสีอำพันในแสงสลัวฉันลูบหัวมันเบาๆและมันส่งเสียงเหมือนถอนหายใจเบาๆคืนวันนั้นพายุหิมะพัดกระหน่ำฉันนอนในเตียงใหญ่ฟังเสียงลมหวีดหวิวอยู่ดีๆประตูห้องนอนก็เปิดออกอย่างเงียบๆเจ้ากราเดินเข้ามาอย่างเงียบเชียบมันหยุดอยู่ข้างเตียง ฉันเห็นแค่เงาของมันในความมืดความคิดที่จะไล่มันออกผ่านในหัวแต่สุดท้ายฉันกลับดึงผ้าห่มออกเล็กน้อยมันกระโดดขึ้นเตียงและนอนทับขาอย่างอบอุ่นและจำเป็นฉันหลับตาลงแต่สัมผัสสุดท้ายก่อนหลับคือเจ้ากระวางหัวที่มือฉันอย่างแผ่วเบาทิ้งรอยเปียกอุ่นบนผิวหนัง คืนวันนั้นความเงียบในบ้านไม่เคยเหมือนเดิมอีกเลย3 ปีหลังจากที่วิทยาจากไปความเงียบในบ้านของฉันที่อำเภอบ้านโป่งกลายเป็นสิ่งที่หนักหน่วงจนแทบจะจับต้องได้ทุกวันฉันเดินผ่านห้องที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและกลิ่นหอมของขนมแอปเปิลรอบใหม่ๆแต่ตอนนี้กลับเงียบสงัดเหมือนสุสานทุกคนที่รู้จักฉันพูดว่าเวลาจะช่วยรักษาหัวใจเธอเองอ่อนแต่ความว่างเปล่าภายในมันยิ่งลึกลงเรื่อยๆเหมือนน้ำแข็งที่จับตัวหนาบนกระจกหน้าต่างในฤดูหนาว วันเสาร์วันนั้นฉันรู้สึกถึงความโดดเดี่ยวที่ทวีความรุนแรงจนทนไม่ได้ฉันเดินไปที่โต๊ะเครื่องแป้งโบราณที่ฉันเก็บไว้ตั้งแต่สมัยแม่เป็นโต๊ะไม้เก่าๆที่มีมือจับทองเหลืองหนักๆมือของฉันที่ยังดูเรียวสวยเอื้อมไปหยิบขวดน้ำหอมฝรั่งเศสที่ฉันรักมาตลอด ฉันเชื่อว่าผู้หญิงควรจะดูดีเสมอแม้จะมีเพียงความเงียบที่เป็นผู้ชมฉันเลือกสวมชุดเดรสผ้าไหมสีเขียวมรกตเข้มที่ยังคงเน้นโครงร่างร่างกายของฉันได้อย่างสง่างามผิวสัมผัสของผ้าไหมเย็นสบายและนุ่มลื่นจนทำให้ฉันรู้สึกสั่นสะท้านอย่างอ่อนโยนฉันสวมถุงน่องบางสีเทาหม่นและไอ สรองเท้าส้นสูงหนังกลับที่ฉันชื่นชอบเมื่อติดสายรัดรองเท้าฉันจ้องมองใบหน้าของตัวเองในกระจกและคิดว่าฉันต้องการลมหายใจใหม่ในบ้านนี้ ในวันนั้นฉันตัดสินใจไปสถานสงเคราะห์สัตว์ในอำเภอใกล้เคียงกลิ่นอายของสถานที่นั้นเต็มไปด้วยความหวังและความเหงาที่นั่นฉันได้เจอกับเจ้าส้มแมวตัวใหญ่สีส้มที่มีดวงตาสีทองเหมือนน้ำผึ้งเข้มข้นมันจ้องฉันด้วยสายตาที่เหมือนจะอ่านเรื่องราวชีวิตของฉันได้และในกรงข้างๆฉันเห็นเจ้ากราสุนัขตัวใหญ่ที่เป็นพันธุ์ผสมระหว่างเยอรมันเชฟเฟิร์ดและลาบราดอร์ขนของมันเงางามดวงตาของมันเต็มไปด้วยความเศร้าและความอ่อนโยนจนทำให้ฉันรู้สึกเหมือนหายใจไม่ออก ตอนที่ฉันเข้าไปใกล้กรงเจ้ากราไม่เห่ามันวางหัวบนอุ้งเท้าและจ้องมองรองเท้าของฉันก่อนจะเงยหน้ามองฉันดวงตาของมันเหมือนมีไฟฟ้าสถิตผ่านระหว่างเราฉันจึงตัดสินใจพากลับบ้านพร้อมกับพวกเขาสองตัวคืนวันนั้นแสงไฟจากเตาผิงอุ่นๆส่องลงบนห้องนั่งเล่นฉันเปลี่ยนชุดเป็นชุดนอนลูกไม้บางเบาที่สวมใส่เหมือนผิวหนังที่สองเจ้าส้มปีนขึ้นไปนั่งบนชั้นวางของเหนือเตาผิงส่วนเจ้ากระนอนขดตัวอยู่ที่เท้าฉันฉันรู้สึกถึงความอบอุ่นของมันที่กระตุ้นให้ใจเต้นแรงเมื่อมันหายใจร้อนสัมผัสที่ข้อเท้าของฉันที่ไม่มีถุงน่องฉันสะดุ้งเละ ใกล้เจ้ากราหันมามองดวงตาของมันเปล่งประกายสีอำพันในแสงสลัวฉันลูบหัวมันเบาๆและมันส่งเสียงเหมือนถอนหายใจเบาๆคืนวันนั้นพายุหิมะพัดกระหน่ำฉันนอนในเตียงใหญ่ฟังเสียงลมหวีดหวิวอยู่ดีๆประตูห้องนอนก็เปิดออกอย่างเงียบๆเจ้ากราเดินเข้ามาอย่างเงียบเชียบมันหยุดอยู่ข้างเตียง ฉันเห็นแค่เงาของมันในความมืดความคิดที่จะไล่มันออกผ่านในหัวแต่สุดท้ายฉันกลับดึงผ้าห่มออกเล็กน้อยมันกระโดดขึ้นเตียงและนอนทับขาอย่างอบอุ่นและจำเป็นฉันหลับตาลงแต่สัมผัสสุดท้ายก่อนหลับคือเจ้ากระวางหัวที่มือฉันอย่างแผ่วเบาทิ้งรอยเปียกอุ่นบนผิวหนัง ตั้งแต่วันนั้นบ้านของฉันที่เคยเงียบเหงากลับมีลมหายใจใหม่และฉันก็เริ่มรู้สึกว่าชีวิตฉันอาจไม่ได้จบลงเพียงแค่ความเหงาและความทรงจำเก่าๆอีกต่อไป ความว่างเปล่าที่กดทับใจฉันในบ้านหลังเล็กที่อำเภอบ้านโป่งยังคงไม่จางหายไปง่ายๆหลังจากที่สามีของฉันวิทยาจากไปฉันพบว่าตัวเองยังคงต้องเผชิญหน้ากับความเงียบที่หนักอึ้งทุกวันทุกครั้งที่เดินผ่านห้องนั่งเล่นที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและกลิ่นอบอวลของขนมแอปเปิลรอบใหม่ๆฉันก็รู้สึกเหมือนเดินผ่านสุสานของความทรงจำที่ไม่อาจกลับคืนมาได้ ในวันเสาร์วันนั้นความโดดเดี่ยวทำให้ฉันทนไม่ไหวฉันเดินไปที่โต๊ะเครื่องแป้งเก่าแก่ที่ฉันเก็บไว้ตั้งแต่สมัยแม่โต๊ะไม้ทรงโบราณที่มีมือจับทองเหลืองหนักๆมือเรียวสวยของฉันหยิบขวดน้ำหอมฝรั่งเศสกลิ่นโปรดอย่างช้าๆฉันเชื่อว่าผู้หญิงควรดูดีเสมอแม้จะไม่มีผู้ชมแม้แต่เพียงเงียบๆของบ้านฉันสวมชุดเดรสผ้าไหมสีเขียวมรกตที่ยังคงเน้นโครงร่างของฉันได้อย่างสง่างามผ้านุ่มลื่นสัมผัสกับผิวหนังทำให้ฉันรู้สึกสั่นสะท้านอย่างอ่อนโยนฉันสวมถุงน่องบางสีเทาหม่นและสวมรองเท้าส้นสูงหนังกลับที่ฉันชื่นชอบพอรัดสายรองเท้าเส พอจะฉันจ้องมองตัวเองในกระจกและคิดว่าฉันต้องการลมหายใจใหม่ในบ้านนี้ หลังจากนั้นฉันตัดสินใจไปเยี่ยมสถานสงเคราะห์สัตว์ใกล้บ้านกลิ่นอายของสถานที่นั้นเต็มไปด้วยความหวังและความเหงาฉันได้พบเจ้าส้มแมวตัวใหญ่สีส้มที่มีดวงตาสีทองเหมือนน้ำผึ้งเข้มข้นมันจ้องฉันด้วยสายตาที่เหมือนจะอ่านเรื่องราวชีวิตของฉันได้และในกรงข้างๆฉันเห็นเจ้ากราสุนัขพันธุ์ผสมระหว่างเยอรมันเชฟเฟิร์ดและลาบราดอร์ขนมันเงางามดวงตาเต็มไปด้วยความเศร้าและอ่อนโยนจนทำให้ใจฉันแทบหายใจไม่ออก เจ้ากราไม่เห่าเมื่อฉันเข้าไปใกล้มันวางหัวบนอุ้งเท้าและจ้องมองรองเท้าของฉันก่อนจะเงยหน้ามามองฉันดวงตาของมันเปล่งประกายเหมือนมีไฟฟ้าสถิตไหลผ่านระหว่างเราฉันรู้สึกเหมือนได้พบเพื่อนเก่าที่เข้าใจฉันจึงตัดสินใจพากลับบ้านพร้อมกับพวกมันสองตัว คืนวันนั้นแสงไฟจากเตาผิงอุ่นๆส่องลงบนห้องนั่งเล่นฉันเปลี่ยนชุดเป็นชุดนอนลูกไม้บางเบาที่สวมใส่เหมือนผิวหนังที่สองเจ้าส้มปีนขึ้นไปนั่งบนชั้นวางของเหนือเตาผิงส่วนเจ้ากระนอนขดตัวที่เท้าฉันฉันรู้สึกถึงความอบอุ่นของมันที่ทำให้ใจเต้นแรงเมื่อมันหายใจร้อนสัมผัสที่ข้อเท้าของฉันที่ไม่มีถุงน่องฉันสะดุ้งเล็กน้อยเจ้ากราหันมามองดวงตาของมันเปล่งประกายสีอำพันในแสงสลัวฉันลูบหัวมันเบาๆและมันส่งเสียงเหมือนถอนหายใจเบาๆคืนวันนั้นพายุหิมะพัดกระหน่ำฉันนอนในเตียงใหญ่ฟังเสียงลมหวิดหวิวอยู่ดีๆประตูห้องนอนก็เปิดออกอย่างเงียบๆเจ้ากราเดินเข้ามาอย่างเงียบเชียบมันหยุดอยู่ข้างเตียง ฉันเห็นแค่เงาของมันในความมืดความคิดที่จะไล่มันออกผ่านในหัวแต่สุดท้ายฉันกลับดึงผ้าห่มออกเล็กน้อยมันกระโดดขึ้นเตียงและนอนทับขาอย่างอบอุ่นและจำเป็นฉันหลับตาลงแต่สัมผัสสุดท้ายก่อนหลับคือเจ้ากระวางหัวที่มือฉันอย่างแผ่วเบาทิ้งรอยเปียกอุ่นบนผิวหนัง ตั้งแต่วันนั้นบ้านของฉันที่เคยเงียบเหงากลับมีลมหายใจใหม่และฉันก็เริ่มรู้สึกว่าชีวิตฉันอาจไม่ได้จบลงเพียงแค่ความเหงาและความทรงจำเก่าๆอีกต่อไป ความรู้สึกเปลี่ยนแปลงในตัวฉันหลังจากคืนที่เจ้ากระนอนทับขาในเตียงความอบอุ่นและความใกล้ชิดของมันทำให้ฉันรู้สึกเหมือนมีใครสักคนอยู่ข้างๆอีกครั้งแม้ว่าจะไม่ใช่วิทยาแต่ก็เป็นความรู้สึกที่ฉันคิดถึงมานานฉันเริ่มใช้เวลามากขึ้นกับเจ้ากราและเจ้าส้มในบ้านหลังนี้ที่เคยเงียบเหงา ในวันรุ่งขึ้นฉันตื่นเช้าขึ้นมาแล้วแต่งตัวด้วยชุดผ้าไหมสีชมพูอ่อนที่เข้ารูปอย่างพอดีไม่เน้นรายละเอียดมากนักแต่ดูหรูหรามีรสนิยมฉันสวมรองเท้าบูทยาวหนังนิ่มที่ช่วยให้ฉันเดินได้มั่นคงและรู้สึกสวยงามแม้ว่าจะเป็นเช้าวันธรรมดาแต่ฉันตั้งใจจะทำให้มันพิเศษเพราะฉันรู้สึกว่าชีวิตฉันกำลังเปลี่ยนแปลงฉันออกไปเดินเล่นริมแม่น้ำแม่กลองที่ไหลผ่านเมืองบ้านโป่งลมหนาวพัดผ่านเส้นผมและสัมผัสผิวหนังอย่างเย็นสบายชุดของฉันโอบรัดรูปร่างอย่างอ่อนโยนและเผยให้เห็นเส้นสายของร่างกายที่ยังคงสง่างามแม้เวลาจะผ่านไปนาน เจ้ากราเดินตามฉันอย่างเงียบเชียบบางครั้งมันหยุดมองฉันด้วยดวงตาที่ลึกซึ้งและเต็มไปด้วยความรู้สึกเหมือนจะสื่อสารบางอย่างฉันอดไม่ได้ที่จะรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่สุนัขธรรมดาแต่เหมือนมีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ในดวงตาเหล่านั้น เมื่อกลับมาถึงบ้านฉันพบว่าบรรยากาศในห้องนั่งเล่นอบอุ่นและมีชีวิตชีวามากขึ้น เจ้าส้มปีนขึ้นไปนั่งบนชั้นวางหนังสือใกล้เตาผิงขณะที่เจ้ากระนอนขดตัวอยู่ที่เท้าของฉันฉันนั่งลงบนเก้าอี้หนังตัวโปรดพร้อมกับหนังสือเล่มเก่าเล่มหนึ่งของนักกวีไทยชื่อดังฉันพยายามทำใจให้สงบและเพลิดเพลินกับช่วงเวลาที่แสนสงบนี้ แต่แล้วฉันก็รู้สึกถึงบางอย่างแปลกประหลาดเมื่อเจ้ากราหันมามองฉันอย่างจดจ่อมันเริ่มส่งเสียงครางเบาๆคล้ายกับถอนหายใจและค่อยๆเลื่อนหัวมาชนกับมือของฉันอย่างอ่อนโยนราวกับว่ามันกำลังพยายามสื่อสารบางอย่างที่ลึกซึ้งมากกว่าความเป็นสุนัขธรรมดา ความรู้สึกนี้ทำให้ฉันเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าเจ้ากระมีบางอย่างที่เกินกว่าความเป็นสัตว์เลี้ยงมันอาจจะเป็นเพื่อนแท้หรือบางทีอาจเป็นสัญลักษณ์ของสิ่งที่ฉันยังไม่เข้าใจในชีวิตนี้ทุกครั้งที่สายตาของเราประสานกันฉันรู้สึกเหมือนมีพลังบางอย่างไหลเวียนผ่านระหว่างเราเป็นความรู้สึกที่ทั้งน่ากลัวและน่าหลงใหลในเวลาเดียวกัน ค่ำคืนนั้นฉันนอนหลับด้วยความรู้สึกผสมปนเปของความหวาดกลัวและความหวังในขณะที่เจ้ากรานอนใกล้ๆฉันได้ยินเสียงลมหายใจหนักๆของมันที่สัมผัสกับผิวหนังของฉันมันเป็นความใกล้ชิดที่ทำให้ฉันรู้สึกปลอดภัยแต่ในขณะเดียวกันก็ปลุกเร้าความลึกลับบางอย่างที่ยังไม่เปิดเผยในบ้านหลังนี้ ฉันรู้ดีว่าชีวิตของฉันกำลังจะเปลี่ยนไปในทางที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปและเจ้ากราจะเป็นส่วนสำคัญของเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้น คืนวันนั้นความเงียบสงัดของบ้านหลังเล็กในอำเภอบ้านโป่งถูกแทนที่ด้วยความอบอุ่นและความรู้สึกที่ไม่เคยมีมาก่อนเจ้ากระนอนคุดคู้อยู่ที่เท้าของฉันขณะที่เจ้าส้มปีนขึ้นไปนั่งบนชั้นวางหนังสือใกล้เตาผิงแสงไฟจากเปลวไฟส่องสะท้อนบนผิวของฉันที่สวมชุดนอนลูกไม้บางเบาสีครีมชุดที่โอบรัดร่างกายอย่างนุ่มนวลเผยให้เห็นเส้นสายที่ยังคงสง่างามแม้กาลเวลาจะผ่านไปมากกว่า3 ปีแล้วก็ตาม ขณะที่ฉันนั่งอ่านบทกวีของนักกวีไทยชื่อดังไปพลางเจ้ากราก็กระดิกหูและส่งเสียงครางเบาๆเหมือนจะพูดคุยกับฉันโดยไม่ต้องใช้คำพูดฉันยื่นมือไปลูบหัวมันอย่างอ่อนโยนและทันใดนั้นฉันรู้สึกถึงความอบอุ่นที่ไหลเวียนผ่านจากตัวมันมายังฉันเป็นความรู้สึกที่ลึกซึ้งและเป็นส่วนตัวอย่างไม่เคยมีมาก่อน เจ้ากราลุกขึ้นจากที่นอนแล้วเดินมาหาฉันอย่างช้าๆมันวางหัวลงบนตักของฉันดวงตาสีอำพันของมันจ้องมองฉันอย่างตั้งใจฉันรู้สึกเหมือนมันกำลังพยายามสื่อสารบางอย่างที่ลึกซึ้งกว่าคำพูดใดๆในขณะที่ฉันยังคงลูบขนมันอย่างนุ่มนวลเจ้ากราก็เริ่มขยับหัวไปมาช้าๆราวกับกำลังพยายามบอกเล่าเรื่องราวบางอย่างในอดีตที่ถูกเก็บซ่อนไว้ฉันรู้สึกถึงความอบอุ่นและความผูกพันที่เกิดขึ้นระหว่างเราอย่างไม่คาดคิด แต่แล้วเสียงเคาะประตูบ้านดังขึ้นอย่างกระทันหันฉันสะดุ้งและหันไปมองเจ้ากรารีบลุกขึ้นและเดินไปที่ประตูด้วยท่าทางระแวดระวังฉันลุกขึ้นตามไปอย่างช้าๆใจเต้นแรงไปด้วยความตื่นเต้นและความกังวล เมื่อเปิดประตูออกมาฉันพบกับหญิงสาวคนหนึ่งที่ฉันรู้จักดีนิดาเพื่อนบ้านสาวจากบ้านตรงข้ามเธอสวมเสื้อกันหนาวสีเข้มและกางเกงยีนแนบเนื้อดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความกังวลและความลับบางอย่างที่เธอไม่กล้าบอกฉันตรงๆออนเธอเอ่ยเสียงเบาฉันมีเรื่องที่ต้องบอกกับเธอมันเกี่ยวกับเจ้ากราที่เธอเพิ่งรับมา ฉันรู้สึกหัวใจเต้นแรงขึ้นทันทีราวกับว่าเรื่องราวที่ฉันพยายามปิดบังไว้กำลังจะถูกเปิดเผยความรู้สึกหวาดกลัวปะปนกับความอยากรู้ทำให้ฉันต้องพยายามตั้งใจฟัง นิดาส่งสายตาลึกซึ้งมาให้ฉันก่อนจะพูดต่อด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือมีคนพูดกันในหมู่บ้านว่าเจ้ากรานั้นไม่ใช่สุนัขธรรมดามันมีเรื่องลึกลับที่เกี่ยวข้องกับเจ้าของเก่าของมันคนที่หายตัวไปอย่างลึกลับเมื่อหลายปีก่อน ฉันรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุนไปชั่วขณะความลับที่ซ่อนอยู่ภายใต้สายตาอำพันนั้นเริ่มเผยออกมาและฉันก็รู้ว่าชีวิตของฉันกับเจ้ากราจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ฉันยังคงนั่งนิ่งอยู่บนเก้าอี้หนังตัวโปรดใจสั่นระรัวจากคำพูดของนิดาเสียงสะท้อนในหัวของฉันดังก้องว่าเจ้ากรานั้นไม่ใช่สุนัขธรรมดาประโยคนั้นทำให้ทุกอย่างที่ฉันรู้สึกและเห็นในสายตาของมันกลับมาชัดเจนขึ้นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ความรู้สึกเหมือนมีพลังลึกลับบางอย่างซ่อนอยู่ในตัวมันเริ่มก่อตัวในใจฉัน ฉันนึกถึงคืนแรกที่เจ้ากราก้าวเข้ามาในบ้านของฉันตอนที่มันวางหัวลงบนขาของฉันอย่างแผ่วเบารู้สึกถึงความอบอุ่นแปลกประหลาดที่ไหลผ่านผิวหนังและดวงตาสีอำพันที่เหมือนจะซ่อนความลับอันลึกซึ้งฉันยังจำสัมผัสนั้นได้ดีราวกับว่ามันไม่ใช่แค่สุนัขแต่เป็นใครบางคนที่ตามฉันมาเพื่อปกป้องหรือบอกเล่าเรื่องราวบางอย่าง นิดาพูดต่อด้วยเสียงที่แผ่วเบาและเต็มไปด้วยความหวังปนความกลัวเขาเป็นคนแปลกๆที่มีเรื่องลึกลับเกี่ยวกับวิญญาณและการสื่อสารกับโลกหลังความตายเจ้าของเก่าของเจ้ากราสูญหายไปอย่างลึกลับในคืนเดียวกับที่สามีของเธอจากไปคำพูดของนิดาทำให้ฉันรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าไปอยู่ในเรื่องราวที่ฉันไม่เคยคาดคิดว่าจะเกี่ยวข้อง ฉันหันมองเจ้ากราที่นั่งอยู่ข้างๆมันจ้องกลับมาที่ฉันด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความลึกซึ้งและความเศร้าฉันสงสัยว่ามันรู้เรื่องราวนี้มากกว่าที่ฉันคิดไว้หรือไม่มันอาจเป็นสะพานเชื่อมระหว่างโลกทั้งสองที่ฉันไม่เข้าใจ ความคิดนี้ทำให้ฉันรู้สึกทั้งกลัวและตื่นเต้นในเวลาเดียวกันฉันเริ่มสงสัยว่าทำไมชีวิตฉันถึงเปลี่ยนไปอย่างกระทันหันและทำไมเจ้ากราถึงเข้ามาในบ้านของฉันในช่วงเวลาที่ทุกอย่างดูเหมือนจะสูญสิ้น ฉันคิดถึงวิทยาคนที่ฉันรักและจากไปอย่างกระทันหันความทรงจำของเขายังคงยึดโยงฉันไว้แต่ตอนนี้เหมือนว่ามีอะไรบางอย่างที่รอให้ฉันค้นพบเพื่อที่จะเข้าใจความจริงทั้งหมดและอาจจะได้พบกับเขาอีกครั้ง ใจฉันเต็มไปด้วยคำถามและความสงสัยฉันไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรกับเรื่องนี้ดีแต่ลึกๆฉันรู้ว่าฉันไม่สามารถหลีกเลี่ยงความจริงนี้ได้อีกต่อไปเจ้ากราจะเป็นกุญแจสำคัญและฉันต้องค้นหาความลับทั้งหมดก่อนที่มันจะสายเกินไป คืนนี้ฉันจะไม่ปล่อยให้ความเงียบในบ้านเข้าครอบงำอีกต่อไปฉันต้องพร้อมเผชิญกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นความลึกลับความรักหรือความหวาดกลัวทุกอย่างกำลังรอฉันอยู่ข้างหน้า คืนหนึ่งที่บ้านโป่งกลางความมืดและเสียงลมหนาวที่พัดผ่านหน้าต่างฉันนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นสลัวสลัวแสงจากเตาผิงส่องสะท้อนบนผนังไม้เก่าเจ้ากระนอนขดตัวอยู่ใกล้ๆฉันรู้สึกถึงความอบอุ่นที่มันส่งผ่านแต่ก็แฝงไปด้วยความลึกลับบางอย่างที่ยังไม่อาจเข้าใจได้คืนนี้ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไปอย่างคาดไม่ถึง ในขณะที่ฉันกำลังลูบขนหนานุ่มของเจ้ากราอย่างช้าๆจู่ๆมันก็ลุกขึ้นและเดินไปที่มุมห้องอย่างกระวนกระวายดวงตาสีอำพันของมันฉายประกายแปลกประหลาดเหมือนมีบางอย่างที่มันต้องการบอกฉันลูกตามันไปด้วยความสงสัยและพบว่ามันจ้องมองไปที่ตู้เก็บของไม้โอ๊กเก่าๆที่ฉันแทบไม่เคยเปิดดู เจ้ากราเริ่มข่วนเบาๆที่ประตูตู้ด้วยกรงเล็บใหญ่เสียงข่วนดังในความเงียบสงัดของบ้านฉันรู้สึกใจเต้นแรงหัวใจมันจะหลุดออกมาจากอกและทันใดนั้นเจ้ากราก็หยุดและหันมามองฉันอย่างจ้องจับผิดราวกับจะบอกว่านี่คือสิ่งที่เธอต้องรู้ ด้วยความอยากรู้ที่ไม่อาจต้านทานฉันเดินไปเปิดตู้ไม้โอ๊กหนักๆค่อยๆเปิดออกพร้อมกับเสียงคลืดคลาดของบานพับเก่าๆข้างในเป็นลิ้นชักเล็กๆที่ซ่อนอยู่ฉันดึงมันออกมาอย่างระมัดระวังและพบกล่องไม้ขนาดเล็กที่ถูกห่อหุ้มด้วยผ้ากำมะหยี่สีแดงเข้ม มือของฉันสั่นเล็กน้อยเมื่อเปิดกล่องออกภายในมีของบางอย่างที่ทำให้ใจฉันพองโตและสั่นสะท้านไปพร้อมกัน มันคือแหวนทองโบราณที่ฉันรู้ดีว่าคือแหวนของวิทยาที่เขาทำหล่นหายไปก่อนจะจากฉันไปเพียง1 เดือน ความรู้สึกปะปนทั้งความเศร้าความหวังและความงุนงงเข้าครอบงำฉันไม่เข้าใจว่าทำไมเจ้ากราถึงนำสิ่งนี้กลับมาให้ฉันมันเหมือนกับว่าเขายังอยู่ที่นี่ในรูปแบบบางอย่างผ่านตัวของมัน แต่เรื่องราวไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นเจ้ากรานั่งนิ่งๆแล้วจู่ๆก็หันมามองฉันดวงตาสีอำพันของมันส่องประกายแปลกๆราวกับว่าในคืนนี้มีบางสิ่งที่กำลังจะเปิดเผยความลับอันยิ่งใหญ่และฉันคือคนเดียวที่จะต้องเผชิญหน้ากับมัน ฉันรู้สึกว่าความลึกลับที่ซ่อนอยู่ในบ้านหลังนี้กำลังจะปะทุขึ้นมาอีกครั้งและฉันไม่อาจหนีไปไหนได้ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ หลังจากที่ฉันพบแหวนทองของวิทยาในกล่องไม้เก่ากลางคืนในบ้านหลังเล็กที่อำเภอบ้านโป่งกลับเต็มไปด้วยความตึงเครียดและความลึกลับอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเจ้ากรานั่งนิ่งมองฉันด้วยดวงตาสีอำพันที่เปล่งประกายอย่างแปลกประหลาดราวกับมันรู้ว่าฉันกำลังเผชิญกับความจริงบางอย่างที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าจะเข้าใจได้ ในขณะที่ฉันยังคงจับแหวนไว้แน่นเจ้ากราก็ลุกขึ้นอย่างช้าๆแล้วเดินไปที่หน้าต่างบานใหญ่มันจ้องออกไปข้างนอกด้วยสายตาที่เหมือนกำลังมองหาอะไรบางอย่างทันใดนั้นประตูห้องนั่งเล่นก็เปิดออกอย่างแรงลมหนาวพัดพากระดาษเก่าๆที่ตกอยู่บนพื้นกระจายไปทั่วห้อง ในแสงจันทร์ที่ลอดผ่านหน้าต่างฉันเห็นเงาของผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาอย่างช้าๆเธอสวมชุดนอนสีขาวบางเบาผมดำยาวพลิ้วไหวตามแรงลมดวงตาของเธอเต็มไปด้วยแววตาอันเยือกเย็นและความตั้งใจลลิตาเพื่อนบ้านสาวที่ฉันรู้จักดีก้าวเข้ามาในบ้านด้วยท่าทางที่ไม่เหมือนทุกครั้ง ออนแหวนวงนั้นไม่ควรอยู่ในมือเธอเธอกระซิบด้วยน้ำเสียงแหบพร่ามันเป็นสัญลักษณ์ของการผูกพันที่ลึกลับและมีพลังบางอย่างที่ไม่ควรถูกปลุกขึ้น ฉันรู้สึกหัวใจเต้นแรงขึ้นอีกครั้งความรู้สึกหวาดกลัวปะปนกับความอยากรู้ ฉันถามเธออย่างระมัดระวังลลิตาเธอหมายความว่าอย่างไรแหวนนี้เกี่ยวข้องกับอะไร เธอเดินเข้ามาใกล้บีบมือฉันอย่างแรงเจ้าของเก่าของเจ้ากราเป็นคนที่มีความรู้เรื่องการสื่อสารกับวิญญาณและแหวนวงนั้นเป็นกุญแจที่ผูกพันจิตวิญญาณของเขาเข้ากับเจ้ากรา ลมหนาวพัดผ่านห้องอีกครั้งฉันรู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่งทุกคำพูดของลลิตาทำให้ความลับที่ซ่อนอยู่ในบ้านนี้เริ่มเผยออกมามันไม่ใช่แค่เรื่องของสัตว์เลี้ยงแต่เป็นเรื่องของวิญญาณความรักและการผูกพันที่ไม่มีวันตาย เจ้ากรานอนลงข้างๆฉันอย่างสงบแต่ดวงตาของมันยังคงเปล่งประกายลึกลับราวกับว่าเขากำลังรอให้ฉันตัดสินใจที่จะก้าวเข้าสู่ความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้ และในตอนนั้นเองเสียงกระจกแตกดังขึ้นจากห้องด้านหลังบ้านทั้งหลังเหมือนสั่นสะเทือนด้วยพลังบางอย่างฉันรู้สึกว่าชีวิตของฉันกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาลและเรื่องราวที่ไม่เคยคาดคิดกำลังจะเริ่มต้นขึ้นอย่างแท้จริง ความตึงเครียดในบ้านเล็กๆที่อำเภอบ้านโป่งพุ่งทะลุขีดสุดในค่ำคืนนั้นแสงไฟจากเตาผิงกระพริบอย่างไม่เป็นธรรมชาติและลมหนาวที่พัดผ่านหน้าต่างเหมือนจะพัดพาความลับอันดำมืดเข้ามาในห้องทุกอย่างรอบตัวฉันดูเหมือนจะหยุดนิ่งเวลาหยุดหมุนดวงตาสีอำพันของเจ้ากราส่องประกายเรืองรองเหมือนเปลวไฟที่ลุกโชนอยู่ภายใน เสียงกระจกแตกจากห้องด้านหลังดังก้องกังวานจนสถานใจฉันรู้สึกเหมือนมีพลังบางอย่างไม่อาจอธิบายได้กำลังเคลื่อนตัวผ่านตัวฉันและเจ้ากราความรู้สึกนี้ทำให้หัวใจฉันเต้นแรงจนแทบหลุดออกมาทุกเส้นประสาทตื่นตัวเต็มที่ลมเย็นพัดผ่านผิวหนังที่เปลือยเปล่าใต้ชุดนอนลูกไม้บางเบาอย่างเย็นเยือก เจ้ากราเคลื่อนตัวขึ้นมายืนข้างๆฉันดวงตาของมันฉายประกายแปลกประหลาดราวกับกำลังเปลี่ยนแปลงมันเริ่มส่งเสียงต่ำๆคล้ายกับคำรามที่ผสมผสานกับเสียงครวญครางของมนุษย์ฉันรู้สึกถึงพลังดิบที่ไหลเวียนผ่านร่างกายของมันราวกับว่ามันไม่ได้เป็นแค่สุนัขตัวหนึ่งแต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่แฝงด้วยจิตวิญญาณของมนุษย์ จู่ๆเงาของชายคนหนึ่งปรากฏขึ้นบนผนังห้องใบหน้าของเขาถูกปกคลุมด้วยหมวกทรงกว้างและเสื้อโค้ทสีเข้มเงานั้นสูงใหญ่และน่าเกรงขามราวกับเป็นเงาของอดีตที่ยังไม่ถูกปลดปล่อยเขาค่อยๆก้าวเข้ามาในห้องแต่ร่างของเขากลับเหมือนถูกละลายและบิดเบี้ยวไปในอากาศ ฉันรู้สึกถึงความหวาดกลัวและความเยือกเย็นที่เข้าครอบงำแต่ในขณะเดียวกันก็มีความอยากรู้ที่ดึงดูดใจฉันให้ก้าวเข้าไปใกล้นี่คือสิ่งที่ฉันไม่เคยคิดว่าจะได้พบเจอในชีวิตและมันกำลังเกิดขึ้นตรงหน้าฉัน เจ้ากราก้าวเข้ามาขวางทางชายลึกลับคนนั้นดวงตาของมันเปล่งประกายดุร้ายแต่ร่างกายกลับเริ่มพร่าเลือนเหมือนถูกดูดซาบกลับเข้าสู่มิติอื่นฉันรู้สึกถึงความเจ็บปวดและความรักที่ลึกซึ้งปะปนกันในสายตาของมันราวกับเป็นการต่อสู้ระหว่างสองโลก แสงไฟจากเตาผิงดับวูบในทันทีความมืดเข้าปกคลุมทั่วทุกมุมห้องเสียงคำรามของเจ้ากรากลายเป็นเสียงต่ำที่ดังก้องกังวานในความเงียบฉันยืนตัวแข็งทื่อรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าสู่ภวังค์ที่ไม่อาจหลีกหนีได้ เหตุการณ์นี้ทำให้ฉันรู้สึกว่าชีวิตที่เคยสงบสุขได้จบลงแล้วและก้าวเข้าสู่ความลึกลับที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความรักที่ไม่มีวันสิ้นสุดทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ แสงไฟจากเตาผิงกลับมาเรืองรองอีกครั้งในค่ำคืนที่เงียบสงัดบ้านหลังเล็กที่อำเภอบ้านโป่งเต็มไปด้วยกลิ่นไหม้ของไม้และความอบอุ่นที่แผ่ซ่านทั่วห้องแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปไม่ใช่แค่บรรยากาศแต่เป็นตัวฉันเอง เจ้ากราหายไปจากที่นั่งข้างตัวฉันมองไปรอบๆห้องเหลือเพียงแหวนน้ำทองของวิทยาที่ตกอยู่บนพรมข้างเตาผิงและเส้นขนนุ่มสีส้มที่ร่วงหล่นอยู่ใกล้ๆหัวใจฉันเต้นแรงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนรู้สึกถึงความว่างเปล่าและความโหยหาในเวลาเดียวกัน เสียงลมหายใจหนักๆดังขึ้นข้างหลังฉันหันไปเห็นเงาของชายคนหนึ่งในชุดสูทสีเข้มใบหน้าของเขาถูกปกคลุมด้วยหมวกทรงกว้างแววตาที่ฉันคุ้นเคยปรากฏขึ้นในแสงสลัวนั้นวิทยาฉันกระซิบด้วยเสียงสั่นเครือ เขาค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้าแต่ดวงตาของเขายังคงเต็มไปด้วยความเศร้าและความลึกลับอ่อนฉันกลับมาแล้วเสียงนั้นเรียบแต่เต็มไปด้วยพลัง ฉันยืนตัวเกร็งรู้สึกถึงความรักและความกลัวที่ผสมปนกันในอกรู้สึกเหมือนเวลาทั้งหมดที่เราสูญเสียไปนั้นถูกเติมเต็มในชั่วขณะนี้แต่ก็รู้ว่าความจริงที่เกิดขึ้นนั้นไม่ได้ง่ายและสงบเสงี่ยมเหมือนที่คิด เจ้ากราฉันพูดเบาๆเขาคือส่วนหนึ่งของนายใช่ไหม ชายคนนั้นพยักหน้าแล้วแสงไฟในห้องก็ค่อยๆจางลงจนเหลือเพียงแสงเทียนที่ส่องสว่างอยู่ข้างๆเตาผิง นี่คือการเริ่มต้นใหม่ออนเขากระซิบแต่การกลับมาของฉันไม่ได้มาง่ายๆทุกอย่างมีราคาและราคานั้นคือวิญญาณของเจ้ากรา ฉันรู้สึกถึงความหนักอึ้งของคำพูดนั้นแต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความหวังและความกล้าหาญฉันจะไม่ปล่อยให้ความรักของเราเลือนหายไปอีกครั้งไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม และในขณะที่แสงเทียนส่องสว่างเจ้ากราเสียงต่ำก้องกังวานเหมือนคำสัญญาว่าจะอยู่เคียงข้างฉันและวิทยาตลอดไป นี่ไม่ใช่จุดจบแต่มันคือบทเริ่มต้นของเรื่องราวที่ยังไม่จบและความลับที่รอให้ฉันค้นพบยังคงอยู่ในเงามืดของบ้านหลังนี้รอวันที่จะเผยออกมาอีกครั้งในคืนถัดไป